รู้ทันน้ำวันนี้นะคะจะไปติดตามปัญหาตลิ่งริมแม่น้ำทรุดตัวลง ซึ่งยังมีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดอ่างทอง รวมทั้งพระนครศรีอยุธยาค่ะ ได้มีการเสนองบประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะคะในการทำแนวป้องกันตลิ่งทรุดในพื้นที่เสี่ยง ไปติดตามในรู้ทันน้ำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ ปัญหาตลิ่งพังยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี สั่งให้ทุกจังหวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยา หาทางแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวแล้วค่ะ ซึ่งจังหวัดหนึ่งที่เกิดปัญหาตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดมากที่สุดก็คือพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีการส่งนายช่างด้านวิศวกรรมและนายช่างโยธาออกสำรวจในแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่วัดพนังเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปถึงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง พบ สิบเอ็ด จุดที่ถูกน้ำกัดเซาะรุนแรง และเสี่ยงตลิ่งทรุด รวมระยะทาง สาม กิโลเมตร ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณ สามร้อย ล้านบาท เพื่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดเช่นเดียวกับที่อำเภอท่าเรือค่ะ ซึ่งหากมีการสร้างเขื่อนในจุดดังกล่าวแล้ว เขาก็คาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาตลิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดได้ค่ะ ต้องฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะต้องระวังปัญหาตลิ่งทรุดด้วยนะคะ เพราะว่าบางจุดที่คาดว่าจะไม่เกิด แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ภัยธรรมชาติยังไม่มีใครบอกล่วงหน้าได้นะคะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปชมแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาพื้นที่การเกษตรค่ะ
โครงการพระราชดำริพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงแม่ฟ้าหลวงแม่จันจังหวัดเชียงราย สภาพพื้นที่ป่าไม้และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์ไม้ที่หลากหลายสวยงามในโครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บนดอยตุงจังหวัดเชียงรายครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าหมื่นสามพัน ไร่สร้างประโยชน์แก่ชาวบ้าน หก ชนเผ่าใน ยี่สิบเก้า หมู่บ้านกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ตามพระราชปณิธานปลูกป่าปลูกคน ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนดอยตุงเป็นครั้งแรกในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบ โดยทรงเล็งเห็นว่าความยากจนและการขาดโอกาสในการดำรงชีวิตคือปัญหาของประชาชนในพื้นที่ จึงทรงมีพระราชดำริที่จะนำผืนป่ากลับคืนสู่ดอยตุง พร้อมเปิดโอกาสคนทุกหมู่เหล่าให้มีความหวังอีกครั้ง โดยทรงให้มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเป็นศูนย์กลางสนับสนุนให้คนในชุมชนประกอบอาชีพหลักเสริมรายได้ด้วยการผลิตอาหารสร้างงานหัตถกรรมทำการเกษตรและท่องเที่ยว เพื่อพลิกฟื้นความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตให้สามารถเลี้ยงชุมชนได้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน
รอบรู้สบอชวันนี้ค่ะต้องฝากไปถึงผู้ที่อาศัยอยู่ท้ายเขื่อนปากมูลไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือผู้ที่เลี้ยงปลากระชังเพราะขณะนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำที่อยู่ในเขื่อนให้ลดลงค่ะ ประตูระบายน้ำทั้งแปดบานของเขื่อนปากมูลจะเปิดระบายน้ำเป็นเวลาสี่เดือนหรือถึงประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะทั้งนี้เพื่อลดระดับน้ำในเขื่อนที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้เพราะฝนตกในปริมาณมากซึ่งหากไม่มีการระบายน้ำออกไปบ้างประชาชนที่อยู่เหนือเขื่อนปากมูลก็จะถูกน้ำท่วมเช่นกันค่ะเขาก็เลยฝากแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำมูลที่มีเรือแพกระชังเลี้ยงปลาตลอดจนสิ่งปลูกสร้างในลำน้ำและริมฝั่งแม่น้ำมูลต้องระวังดูแลทรัพย์สินด้วยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะแต่การเปิดประตูระบายน้ำก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านท้ายเขื่อนเช่นกันค่ะเพราะพวกเขานำเรือออกจับปลาบริเวณท้ายประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน บาทต่อคนเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นชาวประมงท้ายเขื่อนปากมูลไม่ใช่จะจับปลาเพลิดเพลินอย่างเดียวนะคะแต่ท่านจะต้องดูแลทรัพย์สินของตนเองเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายด้วยนะคะวันนี้รู้ทันน้ำสวัสดีค่ะ
แล้วเราจะ